นะครับจริงๆนะครับองค์จริงๆนั่นนะครับเขาไม่ขึ้นมาเขาไม่ติดสินบนนะครับเห็นไหมเขาเป็นเทพนะครับเขาไม่ใช่นะครับเปรตนะครับ พวกเปรตนะครับถูกติดสินบาทคาดสินบนนะครับนะพวกเปรตสัมภเวสีเนี่ยนะครับถ้าคุณติดสินบนมันก็ให้คุณนะครับนะถ้าคุณไม่ติดสินบนมันก็ไม่ให้หรอกนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างในพื้นปฐพีเนี่ยนะครับคุณติดสินบนยังไงเขาก็ไม่เอานะครับเห็นไหมว่าเพราะเขานะครับบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ นะครับเมื่อเขาไม่ขึ้นมาหรอกไอ้ที่ขึ้นมานี่ที่เขาว่านะมันเป็นการหลอกลวง ลุงมงคลไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามอะไรเลย นะครับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนะครับ แล้วจะให้เขามาอยู่อย่างหน้าของตีอุยอุยอุยอย่างนี้แหละครับเห็นไหมวันดีคืนดีคุณก็ไปเปิดเพลงนะครับไปไหว้ไปรำมันไม่จริงนะครับมันเป็นพวก หลอกล่อล่อลวงหลอกลวงนะครับเห็นไหมล่ะพวกมิจฉาชีพทั้งนั้นเห็นไหมพวกบ้านเจ้าเข้าทรงนะกับแบบไอ้มุดฮีมันนะเห็นไหมล่ะนะครับรอห้ามาสถิตอย่างเงี้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะเขาชั้นกษัตริย์นะครับเห็นไหมล่ะแต่งรูปนะครับแต่งกายเป็นรอห้านะครับแต่งกายเป็นนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับเห็นไหมล่ะนะครับ แล้วสักพักหนึ่งนะครับเคี้ยวหมากตุ้ยตุ้ยแล้วก็มาฟ้อนมาลำกันนะครับเนาะเต็ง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 แล้วก็รอห้ามาฟ้อนนะครับเห็นไหมล่ะไอ้พวกนี้มันบาปนะครับเห็นไหมมันหลอกคนนะครับที่มานับถือนะครับเห็นไหมล่ะ มันหลอกคนไปนับที่มานับถือมันนั่นแหละ นะครับมันไม่ใช่เรื่องจริงระดับกษัตริย์กรมหลวงชุมพรนะครับนะครับท่านจากไปท่านก็อยู่นะครับชั้นดาวดึงส์แล้ว นะครับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วนะครับแล้วใครจะมาอยู่นะครับเดี๋ยวนะครับมันมีทุกจังหวัดนะครับนู่นนะครับเจ้าเข้าทรงนะครับรอห้าอีกแล้วเจ้าเข้าทรงก็รอห้าอีกแล้วนะอัญเชิญรอห้ามาแล้วนะครับนะพวกนี้นะ เห็นไหมเอางั้นเลยใช่ไหมนะครับพี่เอนะครับนะ นี่นะครับจริงๆนะครับ นะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราคนที่เชื่อนะครับนะเราต้องใช้สตินะครับ สตินะครับต้องมีสตินะครับนะจะเชื่ออะไรต้องใช้สตินะครับนะครับเลข8ค่ะนะครับว่า นะครับหัวเราะชอบใจนะครับบอกนู่นบอกนี่นะครับนะความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย นะครับนะครับ ธรรมชาตินะครับนะ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ นะครับถ้าคิดจะบูชาอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ นะครับอย่างเป็นรูปพระพุทธเจ้านี่มันก็ยังดีนะครับเห็นไหม บางคนวันก่อนมีใครมาถามนะครับนะเห็นไหมล่ะแล้วก็รูปพระพุทธเจ้าก็เป็นปูนปั้นนะครับเห็นไหมล่ะแต่รูปคำว่าพระพุทธเจ้านะท่านสอนคนนะครับเห็นไหม นะครับเป็นปูนปั้นยังไงนะครับเห็นไหมเราเอามาเป็นตัวแทนของท่านพระพุทธเจ้าเขาสอนคนนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่นาคเนี่ยในประวัติศาสตร์จนถึงเดี๋ยวนี้นะครับนาคเคยมีตำรับคัมภีร์ตรงไหนคำว่าสอนคนบ้างไม่มีนะครับเห็นไหมแม้แต่นิทานชาดกนะครับเห็นไหมล่ะนิทานชาดกเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับ พระอะไรพวกนี้นะครับไม่มีนาคเลยนะครับเห็นไม่มีนาคไหมล่ะนิทานธรรม13ธรรมขันธ์เนี่ยนะครับเห็นไหม13กันเนี่ย นะครับนิทานชาดกของกับชูชกอะไรพวกนี้นะครับ นะครับชูชกอะไรพวกนี้ นะครับไม่เคยมีนาคเลยครับไม่เคยมีนาค นะครับจริงๆนะครับ นะไม่เคยมีนาคนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับพวกนี้นะครับเราเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อแต่ที่คนอื่นเขาเชื่อนะเขาบอกว่าตรงนี้มีพญานาคอย่างพ่อปู่ปริสุทธโธเนี่ยนะครับนะอันนั้นสมัยเมื่อก่อนนะเขา100 ปีมาแล้วเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ความศักดิ์สิทธิ์เขาขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วแต่เขาก็ลงไปจำศีลแล้ว นะครับเขาไปจำศีลเนี่ยก็เป็นพันๆปีนะครับคุณจะอัญเชิญนันใดเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ขึ้นมาหรอกนะครับ เขาขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ลงไปอีก นะครับ อย่างตรงนี้พ่อปู่ปริจิตที่เขาว่าของเขาเป็นพ่อปู่ปริจิตนี่นะไม่มีแล้วนะครับไม่มีใครขึ้นมานะครับ นะครับไอ้จารย์ดันพระอินทร์มันก็บอกแล้วนะครับนะมันไม่เป็นเรื่องจริง นะครับมันอุปโลกกันขึ้นมานะครับเห็นไหม จารย์ดันพระอินทร์มันก็บอกแล้วไง นะครับที่คุยกับอะไรนะครับที่คุยคุณอัจฉริยะ เข้าไปฟังแบบละเอียดละเอียดที่ นะครับจารย์ดันพระอินทร์บอกมันเป็นเรื่องอุปโลกขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับนะเห็นไหมเข้ามาฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับ นะครับนะ